ทีนี้ก็มาถึงคำว่า กายวิญญัตติ ที่เป็นบาลีก็กายวิญญัตติ กอสระอายอวอสระอิยอผู้หญิงยอผู้หญิง ไม่นากาศตอเต่าตอเต่าสระอิกายวิญญัตติ ตัวหนังสือก็แปลว่าภาวะแห่งการไหว ภาวะแห่งการเคลื่อนไหวในทางกาย เป็นภาวะที่เราจะเห็นได้ที่สิ่งที่มันมีกายหรือเป็นกาย เช่นร่างกายของคนนี่มันมีการไหวไปอย่างไร อาการอันนั้นหรือภาวะอันนั้น ก็เรียกว่ากายวิญญัตติ ในฐานะที่เป็น ภาพ หรือเป็นรูปอันหนึ่งที่อาศัยอยู่ที่ ร่างกายนั้น นี่เขาเรียกว่าอุปาทายรูป คือรูปที่มัน อาศัยอยู่ที่รูปอีกทีหนึ่ง รูปปกายนั่นก็เรียกว่ารูป และภาวะเปลี่ยนแปลงต่างๆที่ปรากฏอยู่ที่รูปนั้นก็เรียกอุปาทายรูป กายวิญญัตตินี่ก็เป็นอุปาทายรูปอย่างหนึ่ง ต้องการให้กำหนดศึกษาในฐานะที่เป็นเรื่องของรูปเป็นแง่หนึ่งของรูปก็จะศึกษาเรื่องรูป ให้ละเอียดทั่วถึงก็ต้องศึกษาด้วย แต่บางทีก็ใช้เป็นชื่อของเจตสิกธรรม เจตสิกธรรมในภายใน ตอนปรุงแต่งจิตแล้วจิตนั้นก็จะทำให้กายนี้ไหวแสดงออกมาทางกาย ไม่ว่าจะไหวในทางนามธรรมคือพวกกลุ่มเจตสิกก่อน ในที่สุดมันก็ออกมาทางกายแสดงออกมาทางกายเป็นการไหวกาย ไม่มีอะไรที่ทำไปได้โดยไม่มีมูลมาจากสิ่งที่เรียกว่าจิตและสิ่งที่ปรุงแต่งจิต กายวิญญัตติมันก็มาจากเจตสิกธรรมชื่อนั้น แสดงภาวะอาการออกมาภายนอก ที่ร่างกายเรียกว่ากายวิญญัตติ วิญญัตติ